อะไรเนี่ย อืมเขาบอกว่าเปิดเรื่องมานารูโตะบ่นว่าโอ้ฉันตื่นสายแล้วเนี่ยมันกี่โมงแล้วฉันต้องรีบไปเรียนนะอ่ะตามตามที่นารูโตะบอกนะครับว่าให้ อะไรเนี่ยฉันเสียเวลาไม่ได้ฉันสายไปแล้วอ่ะผมเดิน อ๋ออยู่ดีไปเดินเฉียดประตูนี้นะครับมันเลยให้เรามันก็เลยบอกว่าฉัน ไม่อยากไปสายโรงเรียนก็ อยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปตรงนี้เลยโรงเรียนอ่ะ แล้วเราก็เข้าไปตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะเริ่มเรียนนะครับตัวเกมก็จะบ่นว่าอ่านี่คือห้องเรียนของฉันอ่านี่มันก็คือประมาณว่าบรรยายให้เราฟังนะครับว่าที่นี่คุณสามารถเข้าเรียนได้ทุกวันตอนในช่วงเช้าทุกครั้งที่คุณเข้าเรียนคุณจะได้รับค่า ไอ เอ็น ที ก็คือแบบว่าค่าความรู้นะนั่งลงเลยนักเรียนทุกคน มาเริ่มเรียนกันดีกว่าอ่าตัวเกมบอกว่าเราได้ค่าความรู้หมวดหนึ่งแล้วนะคือว่าเยี่ยมไปเลย ตัวเกมก็บอกว่าให้เราเก็บค่าความรู้เยอะๆนะครับเพื่อที่ว่าเราจะสามารถสานสัมพันธ์กับเซอร์เดะได้นะโอ้กลับไปทางบ้านเลยเอ้าไปไปกลับบ้านกลับบ้านเหมือนที่อืมนาโตะบ่นว่าฉันเหนื่อยมากเลยฉันรีบกลับบ้านนะอ่ะก็ทำตามที่มันบอกนะครับกลับบ้านไปเลย บ้านเราก็อยู่นี่นะกดเข้าไปดูโอ้ยเหี้ยตัวเกม ตัวละครวิ่งเร็วไป นาโตะก็เปิดขึ้นมานาโตะก็ตกใจเฮ้ยนี่ใครมาแปะโน้ตหน้าบ้านฉันเนี่ย ไอ้นี่บอกว่าโอ้อะไรวะเนี่ยนี่เป็นใบที่ไล่ฉันออกจากบ้านที่อยู่แล้วยังไงเนี่ยก็คือนาโตะไม่ยอมจ่ายตังค่าห้องนะครับจนทำให้เจ้าของอพาร์ตเมนต์ไล่นาโตะออกนะครับแต่ว่านาโตะก็คิดออกนะครับว่าเสือเด็กเคยยืมตังนาโตะไปก็ตอนนี้อ่ะตอนนี้นาโตะก็รีบไปหาเสือเดะอาเสือเดะนะเพื่อที่ว่าจะทวงตังเธอคืนนะครับนะไปแล้วไปแล้ว เข้ามาเลยก็เข้าไปคุยกับเสือเดะนะโอ้ไอเสือเดะก็บอกว่าไงนารูโตะนี่นี่เธออ่ามีธุระอะไรกับฉันถึงมาที่ทำงานฉันเนี่ย อ๋อนารูโตะก็บอกว่านี่คุณจำได้ไหมเนี่ยเมื่อวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณยืมตังค์ฉันไปเพื่อใช้หนี้ที่เธอกู้มาไม่ใช่เหรออ่าอะไรวะเนี่ย เสือเดะบอกอ๋อใช่แล้วฉันให้อ่าฉันให้ตังค์คนที่ฉันกู้มานะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะนารูโตะเธอเธอยังไม่มีตังค์คืนนารูโตะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้นารูโตะก็บ่นว่านี่ฉัน ฉันไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องแล้วเนี่ยฉันต้องอะไรเนี่ยฉัน ฉันต้องหาตังค์จ่ายค่าห้องนี่เธอยังไม่มีตังค์ให้ฉันหรือไง อ่ะผมกดผมกด skip จนลืมอ่านเลยนะครับก็คือประมาณว่าเซอร์เดะก็บ่นว่าฉันถึงนารูโตะไม่มีที่อยู่แล้วฉันอาจจะแบบว่าสงสารนารูโตะนะครับเลยให้นารูโตะมาอยู่กับเซอร์เดะด้วยอืมก็ถือว่าเยี่ยมนะครับก็คือเธอให้เธอให้เรามาอยู่บ้านกับอ่าเธอให้เรามาอยู่บ้านเธอด้วยนะ ถือว่าโอเคเลย เกมนี้เขาตั้งไว้นะครับว่าให้เราสานสัมพันธ์กับไอซูราเดะนะครับ อันนี้ก็สอนสอนไปว่านู่นนี่นั่นนะครับ อืมมีอะไรบ้างเนี่ย ไอ้นี่ อืมไอ้นี่ก็เป็นประมาณว่าให้เราแบบว่าเรา ถ้าเราอยากหาตังค์นะครับ เราก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่โปรตังค์นะครับ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะ ก็คือ เราสามารถเก็บตังค์เพื่อทำภารกิจ แล้วก็จะได้ตังค์ครั้งหนึ่งก็ได้ครั้งละสิบบาทนะครับ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้หมายอะไรนะครับ โอ้โอ้ยโอ้ย เออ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 ก็คือตอนนี้ภารกิจที่ผมได้นะครับ ก็คือเราไปขโมยของจากโจรนะครับ อืม อ่าเลยเลยโอ้ยกลับทำบ้าเลยมามามาต่อต่อต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยโดนลุม จุกจุกนี่ นี่โอ้ยโอ้ยอืมเอาดิ ฟันพลาด นี่โอ้ยเรียบร้อยเอ้ยไอตัวนั้นทำไมวะติดปลั๊กเหรอ ดูดิมันจะเข้าป่าตลอดเลยไม่มาหาเรานะ อุ้ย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 อืม อุ้ยอืม โอ้ยเฮียจะตายแล้วเฮียมีมีปั๊มเลือดไหมวะ ไอเทม ไอเฮียมีแต่ยาโป๊กับสาเกมปั๊มเลือดไม่ได้นี่ผมว่าผมไปดีกว่า ไม่น่าสู้รอดหรอก ไหนว่ากล่อง กล่องอะไรอ่ะเขาเรียกมันบอกให้เราไปขโมยของจากโจรนะครับ ไม่มีว่ะ อะไรวะเนี่ย ให้เราไปขโมยของจากโจรแต่โอ้ยโจรนี่เอ้ยโจรนี่วิ่งโคตรเร็วเลย เฮ้ยนี่ไง คุณพบสินค้าแล้ว โอ้โอ้โอ้ย นี่ถ้าไม่สู้กับมันไม่เกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวนี่คือ อะไรวะ คุณได้พุทธหนึ่งอันไม่รู้อะไรนะครับพุทธโอ้ยเฮีย หายเลือดจะหมดแล้วโอ้ยตายตายตาย โอ้ยกลับทำไมไปไปไป โอ้ยเฮียเฮียแม่งแม่งเอ้ย ตายเดินเหลือสิบสองแล้วเลยโอ้ยกลับทันพอดี เกือบตาย ทำไม่ดีมากโลโตฉันจะจ่ายเงินให้แล้วเห็นไม่ได้ครั้งละแค่สิบเหรียญได้ครั้งละแค่สิบเหรียญเองนะครับก็คือได้ค่อนข้าง น้อยเลยนะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะอ่ะตอนนี้ก็ค่ำแล้วอะไรวะเนี่ย อ๋อตอนนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะเขาบอกว่าไปที่ชั้นใต้ดินวันพฤหัสช่วงเช้าและช่วงบ่ายช่วยเสือเดชในห้องใต้ดินเพื่อเมื่อเธอซักผ้าตอนบ่ายของพฤหัสนะอืม ก็คือตอนนี้ก็ผมข้ามเวลาไปตอนบ่ายแล้วก็มาชมสระอ่าจริงด้วยสระ ซี จี จริงๆด้วยตรงเนี้ยโอ้ ไม่มีอะไรนะครับนาโตก็บ่นนู่นบ่นนี่ไปนะครับมาบอกว่า ให้เราอะกลับมาในตอนช่วงพฤหัส ตอนทำภารกิจนี้ในเวลาเดิมนะเขาบอกว่าเลเวลความความลามกต้องเป็นเลเวลหนึ่งด้วยนะตอนนี้ เลเวลความลามกผม อยู่ที่สามนะเอ้ยอยู่ที่หนึ่งเออโอเค หรือว่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะนั่นไงตอนเช้าจริงด้วย โอ้เข้าไปคุยเลยนะครับ คุณอยากช่วยซึนาเดะในครัวไหม อ๋อ <laughs> มันมีตัวเลือกตัวเลือกเพิ่มนะครับ ตอนที่ผมซื้อยาจากไอรีนะครับ ก็คือ ใส่ยาใส่ยาคึกคึกคึกอารมณ์ให้เธอกินนะครับ ก็กดใส่ไปเลย โอ้ก็เราช่วยเธอทำอาหารนะครับ แล้วก็แอบใส่ยายาไม่ดีไม่ร้ายให้เธอนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนได้ว่าเฟรมไปไหนต่อตอนกลางคืนละ <coughs> เจ็บคอเว้ย อืม จริงด้วย เธอมันดูทีวีนะ อ๋อดูเหมือนว่าเซอร์เด็กกำลังดูทีวีอยู่อย่างนั้นก็ตามฉันควรไป ฉันควร อ่า อะไรเนี่ย มันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ อ่ะอันเนี้ย โอ้ นารูโตะ มายืนทำไมตรงนั้นนะ มานั่งลงสิ มาดูหนังด้วยกันไหม ฉันดูคนเดียวแล้วมันเบื่อ นารูโตะครับ คิดในใจนะครับ อุ้ย นี่เธอชวนฉันดูหนังเลยเนี่ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ไอ้นี่ยาที่ไอรีให้นี่มันสุดยอดไปเลย มันได้ผลจริงด้วย โอ้ ถ้านั่งที่โอเคเลยนะครับ โอ้ มีตัวเลือกเพิ่มอีกนะครับ ก็คือถ้าเราซื้อเหล้าจากไอรีมาด้วยนะ เราก็จะได้ตัวเลือกเพิ่มมาตอนแรกไม่มีนะ ตอนนี้เอาเอาต่อไปดีกว่า เรื่องนี้ทำให้ฉันง่วงจริงๆบางทีอาจทำให้เรื่องนี้น่าสนใจขึ้นได้ อ่า เซอร์เดย์ฉันมีอะไรพิเศษมาฝากนะ โอ้ อะไรนะ เออ นาโตะมันคืออะไรล่ะ ฉันมีของพิเศษมาให้นะ โอ้ เอาแล้ว อะไรวะเนี่ย มันคือสาเก สาเกเหรอ นี่เธอให้ฉันจริงเหรอเนี่ย โอ้ไม่กอดสุดยอดเลย บางทีการที่อยู่กับเธอด้วยนี่มันอาจไม่ใช่เรื่องแย่เลยนะเนี่ย <laughs> ดำเนินต่อไปและเสือเดะดื่มมากเกินไป ทันใดนั้นเธอก็จ้องมองคุณด้วยกัดริมฝีปากของเธอ โอ้ เอาแล้วนี่เธอ เธอหวานเสน่ห์ใส่เราซะแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย <laughs> นารูโตะคิดในใจแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย ทำไมเธอถึงเอาแต่มองฉันแบบนั้นนะเนี่ย เฮ้ยนารูโตะ อย่าเผลอหลับไปล่ะ อะอะไรนะ ฉันยังเตือนอยู่เนี่ย แต่หนังเรื่องนี้ทำอะไรอ่ะ มันดูน่าเบื่อมากเลยอ่ะ เออ แต่ตอนแรกก็น่าเบื่อนั่นแหละ อืม เธอเมาแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืมนาโตะอาจจะเป็นเพราะว่าเธอดูหนังสนุกได้เพราะเธอเมาแน่เลยนะ อืม แล้วไงล่ะ โอ้พอดีฉันมีความคิดเจ๋งๆอ่ะ เธอช่วยนวด นวดฉันให้หน่อยก็แล้วกันนะ แน่นอนฉันจะนวดให้เธอแต่อะไรไม่รู้เว้ย Google แปลไม่เข้าใจนะครับ ผมไม่รู้ว่า อ้าว เอ้า สรุปก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ ผมอุตส่าห์พยายามว่าเออ ไปซื้อเหล้ามาดองไว้เยอะๆ แล้วก็ไปโอ้ มันบอกว่าค่าความอะไรวะ ค่าความ อ่า ค่าความซุกซนผมไม่พอนะครับ โอ้ เสียดายมากเลยนี่ถ้า เมื่อกี้ถ้าค่าความซุกซนพอนะครับ อาจจะได้ชมฉาก ซี จี กันเพิ่มนะ สรุปว่าตัวละครก็บ่นว่า โอ้ ฉันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เว้ย ฉันเพราะค่าความซุกซนฉันน้อยไป โอ้ เออผมว่าผมปิดคลิปไปเท่านี้ดีกว่านะครับ ผมเล่นมานานแล้วผมรู้สึกเมื่อยนะ ผมก็ ตอนนี้ก็อ่าตีสี่ทุ่มนะครับ ผมก็จะนอนเวลานี่แหละงั้นก็ ปิดคลิปไปเท่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมค่อยตื่นมาตัดต่อคลิปให้นะ อ่ะบ๊ายบายครับทุกคน